สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงเพชร Channel นะครับ วันนี้ก็จะมาทำเมนู ลาบน้ำตกหมูนะครับคุณ เอฟ ซี นี่ก็ต้นหอมเนาะหั่นไว้เรียบร้อยแล้วครับนี่ก็ใบสะระแหน่เนาะ แล้วก็มะนาวครับ ไปติดตามดูนะครับ เอาหมูมาซอยก่อนครับ ทำเมนูลาบน้ำตกนะครับลาบน้ำตกหมู พอเป็นว่าเสร็จนะครับเดี๋ยวเราจะมาปรุงนะครับคุณ เอฟ ซี ไปคั่วอีกทีนะครับคุณ เอฟ ซี ใส่น้ำนิดนึงนะครับ นี่เราก็จะทำการปรุงเลยนะครับ ทีนี้เราก็จะปรุงเลยนะครับ ปรุงลงไปเลยครับ ใครชอบเผ็ดก็ใส่เยอะครับไม่ชอบเผ็ดก็ใส่น้อยนะครับ เกลือลงไป ผงนัว ผงปรุงรส ปลาครับ ขาดไม่ได้ก็มะนาวนะครับ ก็คนๆครับ แต่ค่อยใส่หอมทีหลังนะครับคุณ เอฟ ซี อืม กลิ่นหอมมากนะครับ ชิมดูก่อนนะครับ รสชาติพอหรือยังเนาะเดี๋ยวค่อยใส่หอมทีหลัง ใส่น้ำปลาอีกนิดนึง นี่ก็ใส่หอมลงไปเลยครับคุณ เอฟ ซี หอมที่เราหั่นไว้แล้วเนาะ ใส่เป็นหมดเลยครับ หอมเลย หอมมากเลยนะครับคุณ เอฟ ซี ยังไงครับหน้าตาน่ากินไหมครับคุณ เอฟ ซี ก็เป็นอันว่าเสร็จนะครับ อือหือ แซ่บมากเลย ก็โรยด้วยใบสะระแหน่นะครับพี่น้อง ตามลงไป ก็เป็นอันเสร็จนะครับก็พร้อมที่จะตักใส่จานนะครับ ตักใส่จานเลยพี่น้อง อืมน่ากินมากนะครับ หอมมากเลยนะครับ ตอนนี้เลยครับ กระเทียมพี่น้อง ครับมันนี้ แล้วก็พริก พริกสด เป็นไงครับ หน้าตาน่ากินไหมครับ ก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องลุงเพชร ชาแนลด้วยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ เอาไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ